เอาล่ะก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผม Gamer bung ก็หายหน้าหายตากันเลยนะนะครับท่านผู้ชม ซึ่งในวันนี้ผมก็กลับมาทำคลิปแล้วนะท่านผู้ชม ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Skibidi Defense X กันนะท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ผมมีเงิน เจ็ดสิบห้า มีเพชรศูนย์แล้วก็มีอันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับกระโหลกเนี่ย ซึ่งเงินถามว่าทำไมผมมีเงิน เจ็ดสิบห้า เพราะว่าผมได้จากการเล่น อันเนี้ย free free gift อ่านะ อ่าไหนๆก็ ก็เปิดหน้านี้แล้ว จะบอกเลยว่าว่านี่คืออะไร free gift นั่นก็คือเราเราจะได้ ตลอดที่เราแบบเล่น เล่นแบบแบบนี้ แบบเล่นเกมนี้แบบนานมากขึ้น เราก็จะได้ไอ้นี่พวกมานะ แล้วก็ unit ตรงนี้อ่าตอนนี้ผมมีหนึ่งตัวนะ ผมไม่ได้เล่นอะไรไปมากหรอก แล้วก็ store เนี่ย มันก็คือ shop นี่แหละ ซึ่งมันก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะ อ่า แล้วก็บูธผมก็มีศูนย์ทุกอย่างเลยนะ โอเค เนี่ย เออ แล้วก็ trade ก็คือเราจะสามารถแลกอะไรกันได้ แต่ผมขอไม่แลกดีกว่านะ แล้วก็โค้ด คือเราจะสามารถใส่โค้ดตรงนี้แล้วอาจจะได้ของฟรีนะ ต่อไป mission หรือคือ quest นี่แหละ ซึ่งในโทรศัพท์มันกดยากมากเลยนะ อ่ะ ที่ mission เราก็สามารถทำ quest อะไรได้นะทุกคนนะ เราถ้าถ้าเราทำ quest ได้เราเราก็จะได้ไปเลยนะทุกคนอ่ะ ซึ่งก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็เราก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน ซึ่งที่ play มันมันก็จะบอกตรงนี้เลยนะว่า play here นะตรงนี้ เนี่ย แล้วก็ผมก็จะเล่นด่าน city นะอ่ะไม่รอช้าเราก็ไปเล่นกันเลยนะทุกคนกด start ไปเลย นี่เราผู้เล่นคนใหม่ก็ต้องเลือกโหมด easy เลยนะ เพราะถ้าเลือกเพราะถ้าเลือกโหมดอะไรที่ไม่ใช่ easy แล้วก็ ก็อาจจะตายได้ซึ่งตอนนี้ผมก็วางมอนก่อนนะ เออไอพวกไอพวกนี้มันก็จะมาตรงนี้นะ ไอแบบประตูตรงเนี้ยสีขาวๆอ่ะไม่รู้ประตูอะไรนะ แล้วก็ damage ตอนนี้ ยี่สิบ ระยะเจ็ดแล้วก็ cooldown หนึ่ง up ขั้นต่อไปหนึ่งร้อยห้าสิบ up เลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ damage เปลี่ยนจาก ยี่สิบ กลายเป็น ห้าสิบ ระยะเจ็ด ระยะเจ็ด ตอนนี้เปลี่ยนเป็น เก้า cooldown เมื่อกี้เป็น หนึ่ง ตอนนี้เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดแปด เออ ต่อวินาทีนะ อ่าซึ่งตอนนี้ให้ Speakerman ยิงเลยนะ ถามว่าทำไมผมถึงรู้จักชื่อมัน เพราะว่ามันมีตรงนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ไอ้พวกนี้มันก็มากันเริ่มเยอะแล้วนะทุกคนนะ ก็ให้ Speakerman ยิงเลย มือปืนของเรานะทุกคนอ่ะ อ่ะแล้วก็เราแล้วก็ตอนนี้ผม auto skip อยู่นะทุกคนนะ ไอ้พวกนี้มันก็เริ่มมาเยอะกันแล้วนะทุกคนดูสิ oh my god เอ้าขั้นสูงสุดแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีปุ่มอัพปุ่มอัปเกรดนะเมื่อกี้ผมพูดผิด ว่าปุ่นนะโอเค ผมก็วางอีกตัวแล้วกันนะในเมื่อผมอัปเกรดมันเสร็จแล้วผมก็วางมันอีกตัวเลย จิ๊บอ่าฮะ แล้วก็อัปเกรดอีกอ่าฮะ แล้วก็วางอีกนะครับท่านผู้ชม ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะนะครับท่านผู้ชมเกมแนว Tower Defense อ่ะ แล้วก็ให้ไอ้พวก Speaker Man นี่ยิงไปเรื่อยๆเลยนะ เลยนะครับท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้ผมก็รอนะถ้าไม่มีอะไรน่าสนใจผมก็จะ ตัดเลยนะไปที่อันที่น่าสนใจโอเคตัดไปเลยนะทุกคน สถานการณ์ตอนนี้เลือดไอ้พวก toilet ตอนนี้มันเหลือมันมี สองพัน หรือไม่ก็ หนึ่งพัน นี่แหละนะนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มี toilet แมงมุมแล้วนะท่านผู้ชมนะซึ่ง ซึ่งหมายความว่าสถานการณ์ตอนนี้เริ่มแย่แล้วนะท่านท่านผู้ชม โอเค แล้วก็ผม เอ่อ ใช่แล้วสถานการณ์ตอนนี้เราไม่ดีแล้วแต่ผมจะปล่อยพวกมันไปแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าไม่น่าจะทำให้บ้านผมพังได้หรอกนะเออป้อมเรียกป้อมดีกว่านะดูอ่ะ มันบอกอยู่แล้วว่าป้อมเนี่ย นี่เลย โอ้ย ผมคิดว่าพวกมันไม่น่าทำให้ป้อมผมพังได้หรอกมั้ง มั้งนะท่านผู้ชม อ่ะผมก็วางไปเลยนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมนะคุณ โอเค นี่เราก็มาถึง wave wave ที่สิบห้าแล้วนะท่านผู้ชม ขอเบาเสียงแป๊บนึงนะนะครับนี่ต่อไปนี่แหละส่วนสถานการณ์ มันก็เริ่มจะแย่จริงๆแล้วแหละนะนั้นนะท่านผู้ชมเลือดผมก็เหลือเก้าสิบแปดแล้วนะท่านผู้ชมเลือดฐานเราเลือดฐานเรานะท่านผู้ชม โอเค เอ่อ ผมว่าผมน่าจะตัวเย่แหละอ่าแต่แต่ก่อนที่ผมจะตัวเย่ผมก็ ปลด auto skip ไว้ก่อนนะนะครับท่านผู้ชม อ่ะเพราะว่าผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่าผมต้องตุยแน่นอน อ่าผมจะได้เยอะเยอะโอเคตายแหละตัวเย่แล้ว อุ้ย แต่ว่าได้เงินเยอะอยู่นะ เนี่ยหกร้อยหกสิบอ่ะอืม อ่ะแต่ไม่รอช้าผมผมก็กดไปที่ล็อบบี้เลยนะผมขี้เกียจเล่นอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมเอาล่ะซึ่งตอนนี้ผมก็มาที่ล็อบบี้อีกครั้งหนึ่งครับและตอนนี้ผมก็จะมาดู gift กันนะเออ อ่ะตอนนี้ผมก็ได้ของขวัญแล้วนะ ตอนนี้ผมมีเงินสองร้อยยี่สิบห้าซึ่งผมก็จะสุ่มกันเลยนะท่านผู้ชม เอ่อนี่นี่ครับที่สุ่มนะครับท่านผู้ชม ซึ่งก็จะมี Common Rare Epic Legend Mythic แล้วก็ Godly มั้งนะท่านผู้ชม อ่ะ ผมก็จะขอตัวดีหน่อยครับท่านผู้ชมนะเออ โอเคขอให้ได้ตัว Rare หรือไม่ก็ Epic ส่วน Legend กับ Mythic หรือ Godly อ่ะโอ้โหไม่ต้องไปหวังหรอกครับเพราะว่ายังเพราะว่าผมรู้ว่าผมไม่ได้แน่นอนนะแต่แต่สามตัวนี้อาจจะได้นะ ท่านผู้ชมโดยเฉพาะไอตัว Uncommon Cameraman ตัวเนี้ยโอเคกดเลยครับ หนึ่งสองสาม อ่ะผมรู้ว่าผมได้ไอตัวนี้แต่ครั้งที่สองคงไม่ได้ไอตัวนี้หรอกมั้ง สามสองหนึ่ง โอเคยังไงผมก็หวัง ยังไงผมก็รู้แล้วว่าหัวได้ไอตัวคาเมล่านี้แมนนะเออ ซึ่ง damage มันก็ห้าสิบ เออเฮ้ย damage ห้าสิบไป ไปสามร้อยเลยโอแล้วแล้วก็ระยะก็ถือว่าไกลนะแล้วก็แต่ cooldown หนึ่งวินะ ถือว่าแย่ เอ่ออยู่ในระดับกลางๆนี่แหละนะครับท่านผู้ชม ผมมีเพชรสิบห้า ผมซื้ออะไรไม่ได้เลย ช็อปต้องใช้สองร้อยบาท โอ้ my god ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่สิบเก้าบาทโอเคไปฟาร์ม ผมขอไปฟาร์มก่อนนะ รอให้ผมได้หนึ่งพัน หนึ่งพันบาทแล้วผมก็จะมาสุ่มเลยนะโอเคตัดไปที่ผมมีเงิน หนึ่งพัน บาทกันเลยนะท่านผู้ชมบ้าแต่ก่อนที่ผมจะ เอ่อ ตัดไปที่แบบเงิน หนึ่งพัน นะแต่ผมขอเล่นผมขอรีวิวไอ้คาเมล่านี้ก่อนนะ อา damage ห้าสิบ ระยะแปด cooldown หนึ่งโอเค up ไปเลยนะ ผมโอเคโอเคผมไม่สนแล้วโอเค อุ้ย เมื่อกี้ผมเกือบตายเลยนะเลยนะท่านผู้ชมอ่ะ ซึ่งตอนนี้ damage มันสองร้อยยี่สิบห้า ระยะสิบแปด cooldown หนึ่งเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งถือว่าระยะไกลมากๆเลยนะท่านผู้ชมอ่ะ up ไปต่อเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งจะสังเกตได้ว่า Cameraman จะสูงกว่า Speakerman นะ อ่ะ เราก็ ตัดไปที่ผมมีเงินหนึ่งพันกันเลยนะท่านผู้ชมโอเค นี้ผมก็กลับมาที่ล็อบบี้และตอนนี้ผมมีเงิน หนึ่งพันสามร้อยสิบ นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีเพชรสิบสามแล้วก็หัวกะโหลกห้าสิบนะครับท่านผู้ชม อ่ะเราก็มาสุ่มกันเลยนะ มาดูกันว่าผมจะ เกลือหรือว่าผมจะโชคดีนะท่าน ท่านผู้ชมนะ ว่าแต่ที่สุ่มมันอยู่ตรงไหนนะ นี่ครับอ่านี่นี่นี่ อ่ะผมก็จะสุ่มกันเลยนะขอให้ได้ไอ้เฮ้ย ที วี Man มาแล้วแล้วก็ Big Speaker Man ไอ้นี่อันนี้เหมือนเดิมโอเค สามสองหนึ่ง อ่า แป๊บหนึ่งนะ ว้าว โอ้ my god ทุกคน ดู damage ไอ้ Duo Bad Speaker Man นี่สิครับ อือหือหวานเจี๊ยบสิครับทุก แล้วก็ Big Speaker Man ก็อาจจะเป็นตัวต้นเกมได้นะท่านผู้ชม เอออาจจะเป็นได้นะท่านผู้ชมอ่ะ แล้วก็มาจัดทีมกันเลยนะ ฮ่า ใช้ได้เลยนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมีเงินห้าร้อยหกสิบ เดี๋ยวผมจะสุ่มต่อนะโอเค ที วี Man ตัวเก่าโอ้ ไม่ใช่ผมลืม ใส่เจ้า ที วี Man มาเลยนะอ่ะ แต่ตรงนี้กดก่อนดีกว่านะ ทำไมผมได้แต่ Big Speaker Man มาเนี่ย โอ้ย ตอนนี้มีเงินหนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะ อ่ะ โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่นะ จิ๊บอ่ะแต่ลืมดู ที วี Man เลยนะ อืมเฮ้ยเป็น เอ โอ อี ด้วย อ่ะ อ่าฮะ ไอ้เจ้า ที วี Man มันเป็น เอ โอ อี ด้วยนะท่านผู้ชม อ่ะ โอเค ต่อแล้วก็ผมก็จะลบตัวละครที่ผมได้ซ้ำมันนะ อ่ะ โอเค ก็จะได้สามร้อยหกสิบองศาไม่ใช่องศาหรอกครับผม ผมแค่พูดเล่นแหละโอเค สุ่มต่อดีกว่านะ อ่า ผมว่าผมไม่น่าได้ตัว legend หรอกครับ เพราะขนาดดวงผมยังกากขนาดนี้ผมคงจะได้ตัว legend หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช่และมันก็จริง เอ๊ะหรือว่าผมพูดเป็นลางวะ ช่างเถอะยังไงผมก็รู้ว่าผมได้ตัวกากมานะ นะท่านผู้ชมโดยเฉพาะตัว mythic และ Laser Cameraman กับไอตัว Titan Clockman นะผมไม่ได้แน่นอนผม และผมก็ไม่หวังมันผมแค่หวังไอตัว Legend Dark Speakerman นี่อย่างเดียวนะครับผู้ชม โอเค ซึ่งผมก็ได้ตัวซ้ำมาผมก็ลุกเลยนะ โอเค ไปรีวิวกันเลยนะ ไอไอพวกตัวนี้นี่แหละ ส่วน Speakerman กับ Cameraman อันนี้ไม่ต้องรีวิวก็ได้นะ ผมก็รีวิวมันไปแล้วนะ โอเค ไปกันเลย ซึ่งตอนนี้เราก็มาอีกครั้งนึงนะ ครั้งนี้ผมจะเลือกโหมด normal แล้วกันนะ เพราะว่าผมว่าผมสามารถผ่านโหมด normal ได้ easy ผมเคยผ่านแล้วนะ เล่นกับเพื่อนมา เออ ใช่ ผม ผมเฉลยแล้วก็ได้ สาเหตุที่ผมได้เงินเยอะขนาดนี้ เพราะว่าบาง บางทีผมก็เล่นกับเพื่อนเนี่ยแหละนะ โอเค ซึ่งจะบอกไว้ก่อนนะ ว่าเจ้า ที วี Man นี้ ตีช้ามากตีสองวิเลยนะ แต่ว่าได้ความที่เขาตี เอ โอ อี แถมตีแรงก็อาจจะดีอยู่นะ แล้วก็ damage ก็อาจจะแรงอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชม แล้วก็วง เอ โอ อี ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะ ใช่ ใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยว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 เลือดมันมีสาม สามสิบห้า ที วี Man โจมตีสองร้อยสองสองร้อยแต่ทำไมมันมันโจมตีทีเดียวไม่ตายเนี่ยขนาดเจ็ดสิบห้านะ เนี่ยมันโจมตีไม่ตาย อ๋อ คือ คือตัวแรกมันมันก็โจมตีได้แหละ มันมันก็แบบโจมตีแบบแรงแหละนะท่านผู้ชม แต่แค่แบบวง เอ โอ อี อ่ะ ถ้าแบบมันโดนอ่ะ มันมันแบบไอตัวที่แบบมันโดนมันมันจะโดนน้อยกว่าไอตัวที่แบบโดนหน้านะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถึงว่าล่ะนะท่านผู้ชม เออ แล้วก็ผมก็ลืม ผมก็ลืมบอกไปเลยนะ ว่ามัน stat เท่าไหร่แต่ช่างเถอะทุกคนอาจน่าจะดู น่าจะดูทันนะท่านผู้ชม โอเค แล้วก็กดอัพไปเลยนะ ซึ่งตอนนี้มันโจมตีสอง สองร้อยห้าสิบ ระยะสิบแปด cooldown หนึ่งจุดห้า ถือว่าเร็วเลยนะท่านผู้ชม นี่เลยนะ โอเค ว้าว ถือว่าคุ้มไหมที่ได้ตัวนี้มา ก็ถือว่าเฉยๆนะ อ่ะต่อไปเราก็มารีวิว Bad Speaker Man กันเลยนะ จะบอกไว้ก่อนนะว่าผมยังอัพ ที วี Man ยังไม่เสร็จนะ เราขอรีวิว ต่อไปเรามารีวิวไอ้นี่ต่อนะท่านผู้ชม โอเค ก็ให้ ที วี Man จัดการไปแล้วนะท่านผู้ชม อ่ะ โอเค จะสังเกตได้ว่าการอัปเกรดกับการวางมัน การอัปเกรดมันน้อยกว่าการวางนะท่านผู้ชม อ่ะ ไม่รู้ทำไมนะ ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่บอกไว้ก่อนนะ ว่าเจ้าแบทอะตีแรงมากเลยนะท่านผู้ชม เนี่ย โอ้โห ตีแรงมาก damage แปดร้อย cooldown ศูนย์จุดเจ็ด แถมโจม แถมโจมตีแบบ อืม เร็ว เร็วอีกนะ นะท่านผู้ชม โอ้โห ถือว่าคุ้มมากเลยที่ได้ ที่ได้ตัวนี้มานะท่านผู้ชม พันตอนนี้เงินยังไม่พอนะ โอเค รอให้ไอ้พวกนี้มันมาก่อนนะท่านผู้ชม โอเค หนึ่งพันแล้วครับ โอเค เราก็อัปเกรดเลยนะ แต่แต่ถึง damage จะจะแรงแล้วก็ cooldown จะเร็วก็ตาม แต่ค่าอัปเกรดก็แพงเช่นกันนะ ก็แน่อยู่แล้วแหละครับ ตัวคุ้มขนาดนี้ก็ต้องอัปเกรดแพงแหละครับ ต่อไปครับเกรดหนึ่งพันห้าร้อยอ่าอัปเกรดไปเลยนะ damage ก็จะเป็นหนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ระยะสิบสี่ cooldown ศูนย์จุดห้าเหมือนเดิมนะ โอเค ก็ให้พวกนี้มัน มันตีไปเลยนะท่านผู้ชม จนกว่าผมจะเงินถึงที่จะอัพไอตัว ที วี Man ได้นะนะทุกคน ให้มันตีไปเรื่อยๆนะ โอเค โอเค ราคาเป็นร้อยถือว่าแพงมาก โอเค อัพไปเลย ตอนนี้ damage ก็สองร้อยห้าสิบ ระยะสิบแปด cooldown หนึ่งโอเค ต่อไปเราก็มารีวิวไอ้ตัว Big Speaker Man กันต่อนะ เลยนะทุกคน นี่เลย เนี่ยมันชื่อว่า Big Speaker Man นะ damage ห้าสิบ ระยะเก้า cooldown หนึ่ง ถือว่าเป็นตัวต้นเกมที่ถือว่าไม่ได้แย่นะ แต่แต่ถือว่ามีตัวดีกว่าไหม แบบตัวต้นเกม ผมก็ว่ามันก็มีมีนะท่านผู้ชม กันต่อเลยหกร้อยห้าสิบบาท damage สองร้อยระยะสิบหก cooldown ศูนย์จุดห้าโอเคนี่ผมก็อัพมันเต็มนะ damage สองพันสองร้อยห้าสิบ ระยะสิบสี่ cooldown ศูนย์จุดห้านะ แล้วก็ไปต่อเลยครับจนกว่าจะถึงบอส นี่ wave ที่สิบห้าแล้ว ผมก็ถึงบอสนะ บอสนะจะเอ็นแบบจีแมนนี่แหละอันนี้คือบอสแล้วก็ตายไปแล้ว ส่วนไอ้พวกนี้ก็น่าจะเป็นลูกน้องแหละ ซึ่งหรือไอ้ตัวนี้เป็นบอสนี่แหละโอเค ไปละ to lobby ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อให้กำลังใจผมการการแบบทำคลิปอื่นๆต่อไปในอนาคตนะ ซึ่งครับซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมขอผมก็ตัวลาไปก่อนแล้วนะท่านผู้ชม บ๊ายบาย